สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะก็มีข่าวมาแจ้งสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่จะได้รับเงินเยียวยานะคะ ตรวจสอบสิทธิ์ ตรวจสอบสถานะเงินเยียวยาเกษตรกร เปิดข้อมูลเกษตรกรที่ธกส.ยังไม่สามารถโอนเงินเข้าบัญชีกว่า สามแสน ราย ที่ยังมีสิทธิ์ได้รับเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรมารับชมพร้อมกันเลยค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะคะ สำหรับความคืบหน้ามาตรการเยียวยาเกษตรกร โครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เพื่อให้ความช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรกลุ่มเป้าหมายจำนวนไม่เกิน สิบ ล้านรายนะคะ วงเงินรวมไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทจากข้อมูลล่าสุดของธนาคารธกส.นะคะ พบว่ายังมีเกษตรกรตามรายชื่อที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ส่งให้ธกส.ยังไม่สามารถโอนเงินเข้าบัญชีได้นะคะ มีจำนวนทั้งสิ้น สามแสน กว่ารายใน สี่ กลุ่มดังต่อไปนี้นะคะ อยู่ระหว่างการตรวจสอบบัญชีก็คือ หกหมื่น ราย ส่งคืนกระทรวงเกษตรตรวจสอบสถานะ หนึ่งแสน กว่ารายตรวจสอบสถานะเพิ่มเติมนะคะ สองหมื่น กว่าราย และก็ไม่สามารถโอนเงินได้ เนื่องจากเกษตรกรยังไม่ได้มาแจ้งบัญชีนะคะ หรือว่าแจ้งเลขบัญชีรับโอนเงิน หรือแจ้งเลขบัญชีผิดพลาดนะคะ จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งแสน กว่ารายค่ะ เกษตรกรทั้ง สี่ กลุ่มนี้นะคะ มีปัญหาทางธกส.ได้รับข้อมูลยืนยันจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าผู้ที่ได้รับสิทธิ์รับเงินเยียวยา ทางธกส.ก็จะโอนเงิน ก็คือทยอยโอนเงินเข้าบัญชีให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรโดยตรงทันทีนะคะ และก็สามารถเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ได้ที่เว็บนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ หรือว่าจะเช็ค อยู่ที่ เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม นะคะ ซึ่งนับตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ธกส.ได้โอนเงินเยียวยาเกษตรกรไปแล้วกว่า เจ็ดหมื่น ล้านบาทนะคะ แบ่งเป็นการโอนให้ในงวดที่หนึ่ง จำนวน สามหมื่น ล้านกว่าบาทค่ะ และโอนให้ในงวดที่สอง อีก สามหมื่น ล้านกว่าบาทเช่นกันนะคะส่วนความคืบหน้าการยื่นอุทธรณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้แจ้งผลการอุทธรณ์สิทธิ์ให้กับเกษตรกรจำนวนหลายรายที่ผ่านการพิจารณาของคณะอนุกรรมการ อุทธรณ์นะคะ ให้ได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาเกษตรกรนี้ หลังจากนี้นะคะ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะส่งรายชื่อเกษตรกรที่ผ่านการอุทธรณ์ไปให้กับธกสนะคะ เพื่อทยอยโอนเงินเยียวยาต่อไปค่ะ และก็สามารถตรวจสอบสถานะการโอนเงินได้นะคะ ที่เยียวยาเกษตรกร ดอทคอม ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็มาแจ้งความคืบหน้านะคะสำหรับมาตรการเยียวยาเกษตรกร ซึ่งมีการจ่ายเงินไปแล้วสองงวดนะคะ ตอนนี้ก็ทยอยจ่ายไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็คนที่ยังไม่มีบัญชีหรือว่าธกสโอนเงินไม่ได้ สามแสน กว่ารายรีบแก้ไขข้อมูลตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อที่จะได้รับเงินเยียวยาค่ะ